PADA 5 ของเรามีกิจกรรมจัดการ seminar PADA 2020 ในหัวข้อที่ชื่อว่า Bitcoin รวยหรือหลอก
Bitcoin พลิกชีวิตเปลี่ยนธุรกิจคุณแน่นอนครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ พี่ๆน้องๆ หรือว่าใครที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ เรียนเชิญในรุ่นที่ 6 นะคะ มาร่วมกันค่ะ แล้วกิ๊กก็จะมาด้วยค่ะ
PADA พาดู
PADA พาดู
สวัสดีครับ พบกับรายการ PADA พาดูนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมครับพันตำรวจเอกปองพลเอี่ยมวิจารณ์ PADA 5 ครับ วันนี้นะครับ PADA 5 ของเรามีกิจกรรมจัดการ seminar PADA 2020 ในหัวข้อที่ชื่อว่า Bitcoin รวยหรือหลอก แต่วันนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรตินะครับให้มาเป็นผู้บรรยายในหัวข้อนี้ครับ ซึ่งในการบรรยายวันนี้เราจะมาเล่าให้คุณฟังว่า Bitcoin คืออะไร แล้วมันจริงหรือไม่จริงอย่างไร แล้วมันจะสร้างโอกาสให้กับชีวิตเราได้อย่างไรบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุน ถ้าหากว่าสนใจเดี๋ยวไปติดตามข้างในด้วยกันครับ
และยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือพวกเรามีความสามัคคี นะครับ ช่วยกันทำกิจกรรมนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ กับรุ่นคณะกรรมการที่เข้มแข็ง
ก็ทำให้ท่านได้รู้จักมักคุ้นกันมากขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ซึ่งในหลักสูตรนี้ก็จะมีอย่างน้อย 3 ส่วนคือส่วนหนึ่งเป็นการ outing ทำให้ท่านได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ซึมซับ วิถีตำรวจเล็กๆอย่างหนึ่งนะครับ
ก็สวัสดีจ้านะครับผอหลักสูตรพวกเรานะครับผมและ
แต่ว่าแกเป็น KOL เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่สามารถรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin และจะมาคุยให้เราฟังว่าวันนี้โลกของสกุลเงินดิจิทัลเป็นอย่างไร
ยังไม่สะเทือน performance ยังโอเค แต่สมมติอยู่ดีๆผมโยนเงินเข้าไปเลย100 ล้านดอลลาร์เนี่ยแปลว่าไอ้ pool performance เนี่ยสมมติเคยได้ 20%เนี่ยมันเหลือ 10%ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนเลยไม่อยากทำกันมากกว่าด้วย เพราะว่าทำไปปุ๊บยิวตัวเองก็ลดใช่ไหมครับ
การการันตีให้กับผู้ลงทุน หรือถ้าลงทุนไปแล้วเนี่ยการบริหารความเสี่ยงเราจะยังไงครับ หรือว่าผู้ลงทุนต้องรับผิดชอบตรงนี้เอง
เพราะผู้ลงทุนจะรู้เรื่องความเสี่ยงก่อนที่จะลงอยู่แล้วครับเราคุยรายบุคคลอยู่แล้วว่าเออแบบมีความเสี่ยงอะไรบ้างอย่างที่บอกถึงบอกว่าเป็นแค่ closed network เท่านั้นเอง เพราะเหตุผลที่ทำเนี่ยคือเราอยากจะ test มากกว่า จนกว่าเมื่อไหร่มี license เนี่ยก็พร้อมที่จะแบบเออแบบยกมือประกาศยิง <laughs> PR อะไรอย่างนี้แต่ว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมไม้นะครับ สวัสด5ครับ วันนี้ได้มาเรียนสัมมนานะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Bitcoin นะครับ บอกเลยว่า Bitcoin เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกนะครับ ใครไม่รู้ต้องรู้นะครับ ที่สำคัญนะครับ Bitcoin พลิกชีวิตเปลี่ยนธุรกิจคุณแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับ วันนี้ได้สาระความรู้แบบแน่ๆนะครับ และที่สำคัญสามารถนำไปต่อยอดกับธุรกิจของเราได้ด้วยนะครับ เป็นการเพิ่มช่องทางหารายได้อีกแบบหนึ่งด้วยครับ วันนี้สนุกมันแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะเจนนี่นะคะ อยู่กลุ่ม FBI ค่ะ PADA รุ่นที่ 5 นะคะ วันนี้เราก็มาฟังสัมมนาเกี่ยวกับเรื่อง Bitcoin ค่ะ จากพี่ปองพลนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพวกเราก็มาสมัครลงทะเบียนการเทรดตรงหน้ากระดานเทรด Bitcoin กันนะคะ อันนี้คือน้องช่วยอธิบายได้ไหมคะว่าเราต้องเข้าเว็บอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็สำหรับเว็บไซต์เรานะคะเป็นเว็บ SatangPro นะคะสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ satang.pro ได้เลยค่ะก็จะสามารถไปลงทะเบียนแล้วก็ทำการยืนยันตัวตนนะคะเพื่อเข้าไปเทรดในสกุลเงินต่างๆค่ะรวมถึง Bitcoin ที่เป็นหัวข้อของวันนี้ด้วยนะคะ
อันนี้คือใส่เงินแล้วเราได้เงินเลยไหมคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราฝากเงินบาทเข้าไปใช่ไหมคะเราก็สามารถไปซื้อเป็นเหรียญ Bitcoin หรือเหรียญอื่นๆค่ะที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้นะคะเพื่อไปลงทุนหรือว่าอาจจะเอาไว้เก็งกำไรในการซื้อขายในอนาคตได้ค่ะ
ตอนนี้ก็เจนนี่ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปดูพี่ปองเขาอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง Bitcoin กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
คอยเหรอ จะขาย 5 บาท 10 บาทก็ได้ เป็นเขาเรียกว่า micro payment นะครับ โลกเราไม่เคยมี micro payment มาก่อน มันปลอดภัย มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ มันนู่นนี่นั่นจึงจะเข้า กลุ่มนี้นะครับ ผ่านไปแล้วเป็น 10 ปี จนกลายเป็นเรื่องปกติของชีวิตไปแล้วอ่ะจน Bitcoin คือทองคำของอนาคตไปแล้ว อันนี้ก็ค่อยใช้ พอได้เรียนรู้ปุ๊บผมกระโดดเข้าใส่เลย ไม่กลัว แต่จะมีคนอีกส่วนหนึ่ง อันนี้ไม่ค่อยได้ติดตามข่าว แต่พอรู้ปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอศึกษาแป๊บนึงนะ BBT theory ก็คือ born before technology ใครที่เกิดก่อนเทคโนโลยี จะไม่เชื่อถือเทคโนโลยีใหม่ ถ้าเกิดมาเนี่ย ใช้อันนี้อยู่ พอมีของใหม่มาไม่ใช้หรอก คุณยายคนนี้อายุ 90 กว่า ธนาคารมีไหมมี ใช้ไหมไม่ เอาเงินฝังดินนะครับ ไม่เชื่อธนาคาร เงินหามายาก
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อกุ๊กกิ๊กนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มามีโอกาสร่วมอบรมเป็นครั้งแรกนะคะ โดย PADA รุ่นที่ 5 เนี่ยได้รับการแนะนำมาจากพี่ไม้นะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ให้โอกาสได้มาอบรมวันนี้นะคะสำหรับกิ๊กนะคะที่สนใจที่จะเข้ามาอบรมกับ PADA นะคะ ก็คือสนใจในเรื่องของ Bitcoin ในเรื่องของ AI แล้วก็การลงทุนเกี่ยวกับหุ้นนะคะ ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ ก็เลยอยากจะมีความรู้เพิ่มค่ะ แล้วก็ได้ศึกษาลงลึกๆกับ PADA ด้วยค่ะสำหรับ PADA นะคะก็เป็นโครงการที่น่าสนใจนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ พี่ๆน้องๆหรือว่าใครที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ เรียนเชิญในรุ่นที่ 6 นะคะ มาร่วมกันค่ะ แล้วกิ๊กก็จะมาด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออัชดาเกษรสุขนะครับ จากบริษัทบิกิมพาวเวอร์ได้มาเรียนหลักสูตร PADA 5 นะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็วันนี้มีสัมมนาเรื่อง Bitcoin ซึ่งผมก็สนใจ ผมลงทุนในตลาดหุ้นปกตินะครับ แต่ไม่เคยลงกับ Bitcoin นะครับ ก็ต้องการมาเรียนรู้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมกิติคุณยั่งยืนนะครับ ประธานบริษัท Healthy Secret Medical Center แล้วก็นิชาเบเวอเรจนะครับ อยู่กลุ่มโกบัง PADA รุ่น 5 ครับ นี่มาฟังเรื่องบล็อกเชน เรื่องของตัว Bitcoin นะครับ สนใจมานานแล้วครับ ว่ามันคืออะไรและปลอดภัยใช้อะไรได้บ้าง ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจที่ international ที่ผมกำลังจะวางแผนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตได้สำหรับการเรียนรู้ในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตนะครับ PADA 5นะครับ วันนี้เราก็มาอบรมเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ แล้วก็บล็อกเชนนะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ เพราะส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีบัญชีนะครับของ Bitcoin วันนี้ก็ได้ความรู้ใหม่แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่สตาร์ทการลงทุนกับ Bitcoin นะครับ ก็หวังว่าอนาคตมันจะก้าวกระโดดไปนะครับ รอติดตามตอนต่อไปนะครับว่า PADA จะมีการอบรมอะไรดีๆ มาให้เพื่อนๆพี่น้องอีกนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง PADA Channel ของเราด้วยนะครับ